วันนี้จะมาเปลี่ยนวาล์วคอนโทรลแอร์นะครับผมมันไม่เย็น อาการของมันก็ถ้า เราขับรถในช่วงมันติดๆเนาะ มันจะไม่เย็นแอร์แต่ถ้ารถวิ่งมันก็จะเย็นขึ้นนะครับ มันจะเย็นไม่เย็น ถ้ารถติดมากๆนี่มันก็จะไม่เย็นเนาะ แต่ถ้ารถวิ่งมันก็เย็นนี่สาเหตุตัวนี้ส่วนมากก็จะเป็น อยู่ที่ คอนโทรลวาล์วแอร์นะครับผมอยู่ในตูดคอมของเราเนาะ นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวไหนเนาะ ตัวนี้ราคาก็ประมาณสัก1,050 บาทเนาะตัวนี้ออติสนะครับผม Toyota Altis 2014 ปี 14ครับผม เดี๋ยวมาดูวาล์วกันซื้อมาแล้วจะมาเปลี่ยน นี่นะครับผมตัวนี้อาการก็อย่างที่ผมพูดนะครับผม ส่วนมากนะผมเคยเจอมานะก็ เวลาไปในร้านมันค่อยเปลี่ยนคอมนะก็หมดไปโหตีไปตัวในของแท้ก็10,000 กว่าบาทนะ ก็ตกไปเสร็จหมดทุกอย่างก็ประมาณเกือบ 20,000 20,000 นะแล้วแต่ร้านเนาะ แต่พวกผมทำไม่ถึงขนาดนั้นครับแค่ยาแอร์ผมก็ไปเติมมา270 บาท นี่นะครับก็เติมเองเนาะ ก็มีซื้อเครื่องมาเรียบร้อยไอตัวเครื่องนี่ตัวปล่อยก็ซื้อมาแล้วนี่กำลังปล่อยอยู่นะครับผม นะครับกำลังปล่อยอยู่ นะแล้วก็ตัวนี้ก็นี่ครับเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ที่ซื้อมานะนี่ครับผม ตัวนี้นะครับคอนโทรลวาล์วแอร์นะ อยู่ในตูดคอมนะครับผม นี่ลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม โตโยต้าปี 2014 เนาะตัวนี้ นี่ลักษณะเขามันเป็นอย่างนี้นะ นี่เปลี่ยนแค่ตัวนี้แหละครับผม นี่ เปลี่ยนตัวนี้ก็ใส่น้ำยาแอร์ไล่เลยครับ ไม่มีปัญหา ของผมเปลี่ยนไปเมื่อวันก่อนนี่เย็นเจี๊ยบเลยครับหนาวเลยเบอร์ 2นี่ก็เอาอยู่แล้วครับ
คนมันเหลืออยู่
นี่ครับ
ไม่อยู่ผมตาย
ต้องทำการถอดคอมออกยากมากเลยครับผม คอนโทรลวาล์วแอร์อยู่ในคอมเรานะครับผม กำลังถอดอยู่ ต้องออกข้างนอกครับ ออกแล้วออกแล้ว
ออกวะ
ออก ดึงมา
ออกใส่
นี่ไงนี่อ้าแล้วนี่
อาซาวะ
<laughs> ดึงข้างในไม่ออกครับมันต้องเอาออกมาข้างนอกทำเนาะ เอาหมุน นี่ทำง่ายๆฮะ
กดไปไหนนะ
เอา มาไหม ยูทูบเบอร์พอเห็นมันนี่ เอา ขาด
เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วยอมรับอยู่
สะอาดครับ
อ๋อมันเป็นสนิม
โอ้อยู่ข้างในเนาะมันเป็นสนิมป่าเพราะว่ารถคันนี้กี่ปีแล้ว
9 ปี ใส่น้ำมันอยู่ใส่น้ำมัน
9 ปีเนาะไม่เคยถอดเนาะ
พูดน้ำมัน
น้ำมันเนี่ยคอมอยู่ใส่
นั่นนะอยู่นู่นครับ เอาน้ำมันคอมมา
ทีน้อยนะ
เอามา
เอาเช็ดดูด้วยนะว่ามันเป็นยังไงเอาดู ตัวนี้ครับน้ำยาคอม
ใส่น้ำมันคอมเลย
ไอตัวฉีดเอายัดเข้ามา
น้ำมันคอมเลย
คอม ไอตัวฉีดเอายัดเข้ามา โหลึกเนาะ ลึกมากเลยครับผมนี่
อ๋อ
เอาปะ
มันอยู่ทางไหนล่ะ จังซี่บ่
ถูกทางบ่
เขายาก
ปัด
ครับแลเรียบร้อยครับผมคราวนี้ก็ทำความสะอาด
ของเก่าคือออกยาก
เติมน้ำยาคอมตรงนี้นะ
มันแห้งอยู่นี่สนิมกัดอยู่ข้าง
เดี๋ยวก็เปิดน้ำยาคอมออกมา
นี่เด้นี่ มันเป็นขีดสนิมอยู่นี่
นี่ครับผม สนิมมันเพียบครับตัวเก่าสุดยอดครับสนิมดำ นี่
นั่นน่ะข้างๆกันน่ะ
โอ้โหดูหัวเขา9 ปีไม่เคยเอาออกเนาะเอาออกยากมากก็ต้องถอดคอมออกครับตามปกติดึงออกมาก็ได้ครับ รู้แล้ว ปิดล็อกตูดคอม ตูด คอนโทรลวาล์วแอร์ครับ
คือว่าใส่กระจกนะ คือว่าใส่กระจกนะ ไม่อยากมาจากของเจ้า
โอ้ธรรมดา
เอ้ยใส่จักหน่อยก็ได้กระจก กระจกใส่ที่คือรถตำรวจก็ยังใส่กระจกเนาะคนก็ใส่แน่เนาะ เบิ่งมันที่ตาใส่เอ้า ไปใกล้ๆนั่นลูกพี่ สร้างขึ้น
อะไรนะโอเค
สิบอดตานี่
น็อตอยู่ข้างบนนั่นละเห็นบ่สองตัวนั่น นั่น
นี่บอก
สองตัวของคอยนะ
มันสิฝืด
ของเจ้าได้ตัวไหนอย่าไปเอามากคนอย่ามอง
มันสิฝืดหนูก็แน่มันเศร้ากระป่วย
นี่ครับผมปินล็อกเรียบร้อยแล้วล็อกไว้
เศร้าเด็ด ฮะ อันนี้เศร้าเด็ดแล้วบ่
นี่ ล็อกคอนโทรลวาล์วแอร์ไว้นะครับผม ใส่น้ำยาคอมเข้าไป ใส่พอประมาณครับไม่ต้องใส่นั่นนะครับ
มันจะท่วมอีกแค่
ลมทำงานนะ
นะครับผมนี่ ประมาณ39ครับ40ไม่เกิน39พอดีครับกำลังดีเลยครับผม เกวัดนะฮะนี่ฮะ จับถึงพ่อ เอาน้ำสาดไหมเอาเสือออกเท่านั้น